ตอนที่ลง 3,000 เลยไม่ได้คิดว่าแบบว่าเฮ้ยมันจะไปได้ถึงขนาดนี้นะคะ ก็ยอดขายตอนนี้จริงๆเราก็เริ่มโตทุก quarter นะคะ ตอนนี้ก็แบบว่าเหมือนปีหนึ่งเราก็เข้าสู่หลักล้านได้แล้วอะไรเงี้ย มันก็เป็นแบบความภูมิใจอย่างหนึ่งที่แบบจากหลักพันไปสู่แบบหลักล้านได้เลย สวัสดีค่ะ แพนนะคะ ฌามาศ รัตนปาลค่ะ เป็นเจ้าของแบรนด์ยืนพื้นค่ะ จริงๆอะเริ่มลองทำตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัย หรือแม้กระทั่งตอนทำงานที่เป็นทำงานประจำอะไรนะคะ ก็มีเคยแบบว่าเอาสินค้าจากญี่ปุ่นเข้ามาขาย หรือแม้กระทั่งแบบขายหมูปิ้งเงี้ยก็เคยไปขาย แต่พอทำไปแล้วมันรู้สึกว่าแบบ มันยังไม่ใช่เรา แพนเป็นคนชอบทางด้านแฟชั่นอยู่แล้ว เราก็เริ่มมองหาแบบอะไรที่มันแบบคนใช้ได้ในชีวิตประจำวัน เพื่อนหรือคนรอบตัวเราหรือแม้กระทั่งตัวเราเนี้ยเราใส่เสื้อยืดกันแบบว่าเยอะนะแล้วเสื้อยืดคนเราเนี่ยก็ไม่ได้มีติดตู้อยู่แค่แบบตัวเดียว แต่ว่าพอเรามาดูราคาเสื้อยืดในตลาดเนี่ยเราก็รู้สึกว่าแบบมันบางทีมันเริ่มที่ 200-300 ไปถึง 1,000 อะไรเงี้ย คือมันค่อนข้างแบบราคาสูง แล้วเราจะทำยังไงให้คนซื้อได้ง่ายๆ จับต้องได้ง่ายอะไรเงี้ยบนคุณภาพที่ดีอะไรเงี้ย เราก็เลยเราลองมาทำเสื้อยืดที่แบบว่าเน้นคุณภาพที่ดี แล้วก็ราคาที่จับต้องได้กันดีกว่า เราก็เห็นว่าในการทำเสื้อยืดเราก็ไปศึกษามาแหละ ดูว่าเขาเริ่มทำกันยังไง ไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ไปหาข้อมูลหนังสืออะไรเงี้ยค่ะ เราก็ดูพอเราพอที่จะเริ่มทำได้ในราคางบที่แบบคนละประมาณ 3,000 บาท เราก็เริ่มแบบคุยกับโรงงาน เริ่มไปดูแบบโรงตัดโรงเย็บ แล้วก็เอามาทดลองใส่เองด้วย แล้วก็เหมือนว่าตอนแรกเราก็ให้เพื่อนลองใส่ด้วย แล้วก็แบบว่า feedback เรามาว่าเป็นยังไงเงี้ย แล้วก็เริ่มวางขาย แล้วพอวางขายตอนนั้นก็ยังแบบถ่ายรูปกันเอง <laughs> ยังไม่ได้แบบไปจ้างถ่าย ไม่ได้มีนายแบบนางแบบอะไรเงี้ย เราก็ถ่ายกันเอง ไปถ่ายกับต้นไม้ตามผนังตามอะไรเงี้ย ก็ไปลงสื่อออนไลน์เองเนี่ยค่ะ ตอนแรกๆตอนนั้นจริงขายไม่ได้ <laughs> ขายยากมากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าพอแพนเข้ามาในตลาดเนี่ยรู้สึกว่าแบบการแข่งขันมันสูงกว่าที่เราคิดเยอะมากเลย ก่อนหน้านั้นเราคิดว่ามันคงจะ mass แล้วแบบว่าน่าจะขายได้ง่ายค่ะ เพราะว่าใครๆก็อยากใส่เสื้อยืดอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แต่พอเข้ามาแล้วแบบการแข่งขันแบบมันสูงมากเราก็เลยต้องศึกษาหาความรู้แบบเพิ่มเติมต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลา พัฒนา product ของเราตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าจุดเปลี่ยนที่ทำให้คนรู้จักเรามากขึ้น น่าจะเป็นแบบว่าตั้งแต่เหมือนที่ลูกค้าได้ทดลองซื้อไปแล้วเขาได้เห็นคุณภาพของเรา ได้เห็นคุณภาพของเราจริงๆนะคะ มันก็จะมีทั้งลูกค้าเก่าที่แบบว่าเขาตามกลับมาซื้อ แล้วก็มีลูกค้าใหม่ที่แบบว่าเขาได้เห็นรีวิวหรือว่าได้รับการบอกต่ออะไรเงี้ย เขาก็กลับมาซื้อเราเพราะเขามั่นใจในคุณภาพของเรา สิ่งที่เราเห็นที่เรามองเนี้ยว่าแบบว่าเสื้อผ้าเป็นสีพื้นสีเรียบอะไรเงี้ยมันจะดูแบบว่าเรียบๆหรือง่ายๆอะไรเงี้ยบางทีใน detail ความเรียบง่ายของมันเนี่ยมันคือความไม่ง่าย เพราะไม่ว่าเนื้อผ้าข้างในที่เราแบบว่าเราต้องสั่งทอจากโรงงานก่อนที่เราจะแบบ ปูบออกมาว่าเฮ้ยเนื้อผ้านี้ดีเราต้องสั่งปรับแบบหลายรอบมากคอนเซ็ปต์เราก็คือไม่ยืดไม่ย้วยไม่ยับไม่ต้องรีดอะไรเงี้ยค่ะคือเสื้อเราที่ทำออกมาเนี่ยก็คือเราการันตีใส่ได้2ปีแน่นอนตรงนี้มันคือ detail ลึกๆที่แบบว่าหลายๆเจ้าอะไรเงี้ยอาจจะไม่มีค่ะพอแพนมาทำงานตรงนี้แพนก็รู้สึกว่าเอ้ยมันสนุกมันรู้สึกว่ามันเป็นเราคือเรามีความเชื่ออยู่แล้วว่าเราอยากให้ลูกค้าที่ของเราอะนะคะใส่เสื้อผ้าที่แบบว่ามีคุณภาพดีบนราคาที่แบบจับต้องได้ คือตอนนั้นที่แบบว่าเราเริ่มทำเราก็แบบว่า เราก็ยังขายไม่ได้ดีอะไรเงี้ยขายไม่ได้อะไรเงี้ยตอนนั้นก็เครียดเหมือนกันแล้วก็แบบนอนไม่หลับหรือว่าเราทำตรงไหนผิดไปไหมหรือว่าเราควรจะปรับปรุงตรงไหนหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยเวลาท้อแพนก็รู้สึกถึงวันเริ่มแรกที่เราเริ่มนะคะวันแรกที่เราทำอ่ะบางทีมันลำบากกว่าวันนี้อีกอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่างั้นเราก็ต้องไปต่อให้สุดเพื่อเลือกที่จะมาเดินทำตามความฝันที่เราเชื่อมั่นในการทำแบรนด์ยืนพื้นค่ะ ก็ตั้งแต่วันที่แบบว่ามีลูกค้าเข้ามา feedback เราว่าแบบชอบสินค้าของเรา product ของเราอะไรเงี้ยเราก็เริ่มรู้สึกว่าจริงๆวันนั้นเราก็ทำสำเร็จแล้วแพนว่าจริงๆแล้วแบบว่าความสำเร็จที่แบบ ได้มาแบบชั่วข้ามคืนอะไรเงี้ยมันยากนะคะคือทุกอย่างมันต้องมีกระบวนการของมันอะไรเงี้ยมันต้อง คือเราต้องเจออุปสรรคแล้วเราก็ต้องก้าวข้ามอุปสรรคนั้นมาให้ได้อะค่ะแทนที่แบบเราจะหยุดทำอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแพนว่าถ้าเกิดว่าใครแบบที่กำลังเจอแบบอุปสรรคแพนว่าเราก็ต้องพยายามผ่านมันให้ได้ก้าวข้ามมันให้ได้ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมุ่งมั่นนะคะพร้อมไปสุดทุกความเป็นคุณค่ะทำในสิ่งที่ตัวเองรักค่ะแล้วก็เราก็จะประสบความสำเร็จได้ค่ะ